ครับ อันนี้หมาปัก เบิ่งหน้าเบิ่งตาแล้ว ปักแท้ๆ ปักเป็นหยัง ต้องกินหมกฮวก เพิ่นก็สิว่าเพิ่นแซ่บแล้วหวา อันนี้ฮวกนะครับนี่ หมกฮวก ฮวกกบซ้ำ บี้ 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 บี้ใส่ข้าวเหนียว สิลองเบิ่ง หมาปักมักหมกฮวก สิตั้งชื่อคลิปนี้ว่าจั่งใด หึ อันอื่นบ่กินครับ ปิ้งปู ปิ้งปลา ปิ้งไก่บ่กิน ปิ้งเนื้อ ซี้นบ่กิน แต่ว่าหมาปักมักหมกฮวก
แกงมันจะกินกันเนี่ยแซ่บ ไก่
อ๋อ ขยันป้อน อันนี้ข้าวเหนียวครับ ข้าวเหนียว จ้ำ หัวกบ บี้บี้ใส่ของเขาจักหน่อย เพราะซุมนี้มันบ่ค่อยมีแข้ว วันนี้ครับ ที่จริงของกินมันบ่ได้อึดเด้ ปิ้งซี้น ปิ้งหมู มันบ่กิน แต่ว่าหมกฮวก แล้วก็อ้วนเอา อ้วนเอา ตอนนี้ 10 โลแล้วครับ เอาอีกอยู่บ่ ปั้น จ่งไว้ให้กูกินแหน่ โอ้ยเนาะ เอา หมกใส่ตะไคร้ใบอีตู่อย่างดี เอา ยอมแพ้ ยอมแพ้ แค่นี้เด้อ สิกินบ่ทันหมา